สวัสดีครับเพื่อนตอนนี้นะครับผมจะมาสอนวิธีการ เปิดกระเป๋านะครับ yak coin นะครับเพื่อนๆนะครับ เราก็มา Copy เลข Contact นะครับ yak coin นะครับ yak coin tag นะครับ เรากดคัดลอกนะครับ เราก็จะคัดลอกนะครับคัดลอกบางส่วนนะครับเพื่อนๆ คัดลอกเอาเฉพาะเลข Contact นะครับ กดเข้าไปนะมันจะบอกคัดลอก กดคัดลอกครับ แล้วเราก็กดปุ่ม Home นะครับแล้วเราก็มาที่กระเป๋า Trust Wallet ของเรานะครับกดเข้าไปครับ แล้วเราก็มาที่ สองจุดนะครับมุมขวามือของเรานะครับกดเข้าไป แล้วเราก็กดวางเลข contact ตรงลูกศรนี้นะครับกดวาง มันจะขึ้นมาหนึ่งนะครับ add contact นะ token นะแล้วก็กดเข้าไปครับ แล้วเราก็มากดที่ Imperium นะครับ เราก็กด Smash ก็กด Paste ตัวนึงนะครับ เนี่ย yak coin ก็ขึ้นแล้วนะแล้วก็กด Done นะครับเพื่อนๆ แค่นี้เราก็ได้แล้วนะครับเราก็ได้กับ ได้ กระเป๋า yak coin มาแล้วนะครับ พอเราได้มาแล้วถ้าสมมติว่าเวลาเราจะส่งเลขเลขเลขกระเป๋า yak coin ของเราครับไปให้ใครก็ได้นะครับที่เขาจะโอนเหรียญให้เราเราก็กด นี่ครับ รีวิวนะครับ เราก็แค่กด copy ก็ได้แล้วนะครับเพื่อนๆ ครับ